ครับสสเออ
ตรงนี้ถ่ายได้ค่ะ แต่ว่าในคูหาไม่อนุญาตนะคะ
ต้นไม้ที่ปลูกไว้มันจะเริ่มออกดอก ในปีแรก เราก็ทำตามเขาแหละ
แล้วเนี่ย ไม่ทราบว่าแต่ละแห่งนั้นมีความราบรื่น มีเหตุการณ์ในเรื่องอะไรบ้างท่านนะ
ครับผมขออนุญาตได้เล่าภาพรวมของจังหวัดยโสธรนะครับวันนี้เป็นการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร เรามีหน่วยเลือกตั้งทั้งจังหวัดทั้งหมด 905 หน่วย มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประมาณนะครับตัวเลขกลมๆประมาณ 420,000 คนโดยประมาณนะครับ การเลือกตั้งก็เปิดหน่วยมาตั้งแต่ 8 นาฬิกานะครับการเลือกตั้งวันนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ที่ศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งที่อยู่ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัด เราก็มีศูนย์ที่จะคอยรับรายงาน ไม่ว่าปัญหาความเรียบร้อยหรือไม่เรียบร้อยเนี่ยเราก็จะมีศูนย์รับรายงานซึ่งวันนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยทั้งหมดอันนี้ก็คือสิ่งที่เราได้เตรียมการเตรียมความพร้อมในทุกเรื่อง ประเด็นที่อาจจะได้ขอประชาสัมพันธ์คือการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดวันนี้เนี่ย เรามีระยะเวลาในการ ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งจนถึงเวลา 17 นาฬิกานะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดยโสธรที่มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดให้เยอะๆครับเพราะว่าอบจ.เนี่ยเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดมีงบประมาณที่จะไปพัฒนาในมิติต่างๆอำนาจหน้าที่ของอบจ.ก็มีเยอะเกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนเยอะเพราะฉะนั้น เราควรที่จะได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลือกผู้บริหารเลือกคนที่ท่านคิดว่าเป็นผู้มีความรู้ความสามารถเพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดยโสธรก็ขอเชิญชวนนะครับไปเลือกตั้งในวันนี้จนถึงเวลา 17 นาฬิกาครับ